ครับหลังจากที่ส่งไปอัปเกรดมานะครับ ในกล่องก็จะมาเป็นเวอร์ชันใหม่ห่อมาแถมคู่มือเวอร์ชันใหม่มาด้วย manual ปี 2020 นะครับ นี่ฮะ เป็นคู่มือฉบับ 2020 เลย อัปเกรด จากเวอร์ชัน2.3 นะครับ เป็น 9.3 นะครับผม ครับผม นี่ครับ นี่ฟอยล์รับประกัน โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูข้างใน นะครับว่า มีอะไรอัปเกรดอะไรมาให้เราบ้างนะครับ ครับ จาก EP ที่แล้วนะครับ เป็น ก่อนส่งไปอัพเฟิร์มแวร์นะครับ เวอร์ชันนี้นะฮะ CPU 2.3 นะครับ ตอนนี้ผมส่งไปอัพมาแล้วนะครับ เป็น 9.3 นะครับผม โอ้โห อัพเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย แต่ว่ายังเป็นตัว พวกอุปกรณ์ข้างในยังเป็นเวอร์ชันเดิมนะครับ เนี่ยยังได้ 400 โวลต์เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้อัพเป็น 450 เหมือนตัวใหม่นะครับ เป็นการอัพเฟิร์มแวร์ครับ อัพโปรแกรม นะครับผม บางตัวบางฟังก์ชันมาให้เรา นะครับ ก็ รับเครื่องมาก็จะได้เครื่องมาพร้อมกับ คู่มือเวอร์ชันใหม่มาให้ด้วยครับ ตัวนี้เป็น ซอฟต์แวร์เวอร์ชัน9 นะครับ ปี 2020 เลย ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ คู่มืออันนี้ ทุกคนซื้อเครื่องไปก็จะได้คู่มือแถมมาด้วยทุกครั้งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ดูในคู่มือก่อนนะครับ ผมไฮไลท์มาให้แล้วนะครับ ที่ได้มาใหม่จาก เวอร์ชันเดิมนะครับ ดูในกรุ๊ป1ก่อนนะครับ 101 102 103 ยังเหมือนเดิมครับ มีเพิ่ม F117 มาให้เรานะครับ อันนี้F17 นี่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าการเลือก Output Motor นะครับ จากเดิมมัน เลือกไม่ได้นะครับฟังก์ชันเดิมจะเป็น ถ้าเป็นรุ่น 3 เฟสก็ 3 เฟสเลย ถ้าเป็นรุ่น 1 เฟสก็ 1 เฟสตรงรุ่นเลยนะครับ แต่ตอนนี้อัพเฟิร์มแวร์มาแล้วเนี่ย จะมี 117 มาให้เรานะครับ สามารถปรับโปรแกรม เป็น 1 เฟสหรือ 3 เฟสได้ นะครับผมมาดูเลยครับนี่ฮะอย่างที่บอกครับ เวอร์ชั่นใหม่ ดูจากการแสดงผลของหน้าจอนะครับ เวอร์ชันเดิมจะเป็น 50 เฮิร์ตซ์กระพริบกระพริบนะครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่สามารถ เลือกเฟสมอเตอร์ได้ให้สังเกต โวลต์จะเป็นโวลต์ลอยกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ อย่างนี้ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่สามารถเลือกเฟสมอเตอร์ได้ ไปดู 117 ครับ ไปปลดล็อกที่ F702 ก่อนนะครับ ก่อนจะเริ่ม เมื่อกี้ผมปลดไปแล้ว เดิมล็อกมันจะเป็น 1 นะครับ นั้นวิธีปลดล็อกก็ให้กดลงมา 0 แล้วกด Data ไป ครับผมแล้วไปดู ฟังก์ชันแรกครับ 117 ครับ เนี่ยมีมาให้เราครบแล้วนะฮะ 117 นี่มาแล้ว ซึ่งไปดูในคลิปเดิมนะครับ F117 จะไม่มีนะครับ จะไม่สามารถเลือกเฟสมอเตอร์ได้ นี่ครับผมอันนี้เลือกเป็น 0 นี่คือใช้มอเตอร์ 3 เฟส ถ้าเป็น 1 นี่ครับจะเป็นมอเตอร์ single phase ครับ สามารถเลือกเฟสมอเตอร์ได้ครับ โอเค เลือกได้แล้วกด Data เข้าไป ครับ แล้วเรามาดู ตัวอื่นๆนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับ 118 หน่วงเวลา 201 ก็ยังเหมือนเดิม217 ก็ยังเหมือนเดิมครับ 301 ก็มี 302 นะครับ 302 จับ สังเกตนะครับ 302 เวอร์ชันนี้เขาจะตั้งมาให้ที่ 15 เฮิร์ตซ์นะครับ 302 มันจะสัมพันธ์กับ F411 นะฮะ ซึ่งเวอร์ชันเดิมไม่มี นี่ฮะ จะปรับความถี่มาให้เราที่ 30 เฮิร์ตซ์นะครับ ครับ เดี๋ยวจะพูดต่อไปนะครับ นี่ครับ 309 มีแล้ว ครับผม อ่ะ มาดู 411 ครับ ที่มา 411 412 424 425 นี่มาให้เราเต็มเลยนะครับ ครับ 421 นี่คือความถี่ที่ปั๊มทำงานได้ จะแยกจาก F302 นะครับผม บางคนปรับ F302 แล้ว เอ๊ะทำไมยังปั๊มยังตัดที่ 30 เฮิร์ตซ์อยู่ เพราะว่าติดล็อกที่ 411 ด้วยนะครับ ต้องมาลด 411 ให้เขาด้วย ลดลงไปครับ แล้วก็ 421 เวลาขับมอเตอร์ช่วงรอแดด 30 วิ นี่มาให้ 425 นี่ฮะ restart เครื่อง 5 ครั้งตัด คือถ้า กระแสไม่พอ อินเวอร์เตอร์จะตัด 5 ครั้งนะครับ 5 ครั้งแล้วขึ้นLU นะครับ ขึ้น LU แล้วก็จะนับตามเวลา 425 นะครับ ขึ้น LU นับเวลาที่ 900 วินาที ก็ประมาณ 15 นาที อันนี้เราก็ปรับลดได้นะครับ ครับผม แล้วก็ มาดู เวอร์ชัน F4 นะครับ กรุ๊ป 4 ครับ 411 ครับเนี่ย30เราก็ปรับลงได้นะครับ 412 30โอเค 424นี่ครับ5ครั้งตัด5ครั้ง มัน run แล้วตัด run แล้วตัด5ครั้งแล้วก่อนที่จะขึ้น LU นะครับ คือไม่สามารถ run ได้คือเช่นกระแสไม่พอ ช่วงเวลาแดดหมดอะไรเงี้ยครับช่วงเช้าช่วงเย็น พอขึ้น LU แล้ว ก็จะไปที่ 425 จะนับถอยหลังจะ หน้าจอจะแสดงผล 900 วินาทีนับลงไปเรื่อยๆ ก็เท่ากับ 15 นาที เครื่องถึงจะเริ่มกลับมาทำงานใหม่ ครับแต่ถ้าเราไม่อยากรอเราก็ปิดเครื่องเราก็รันใหม่ได้ครับผมไม่ต้องรอถึง 15 นาทีก็ได้ครับ โอเค โปรแกรมต่อไป ที่ เวอร์ชันเดิมไม่มีให้นะครับ 708นี่ไง ปรับMax PPT นะครับเดิมปรับไม่ได้นะครับ เวอร์ชัน2นะครับเวอร์ชันเดิมอ่ะเป็นเวอร์ชัน2จุดเวอร์ชัน2จะไม่มีให้ปรับ 708 709 นะครับ แล้วก็ 710สำหรับมอเตอร์ single phase เรามาดูครับ เขาให้มาด้วยนะครับ ไปที่กรุ๊ป7ครับ 7นะครับ 702 นี่ปลดล็อกเครื่องมีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ 708 โอเค นี่ไง มีมาให้เราปรับได้นะครับก็ปรับตามคู่มือครับ นี่ฮะใช้กี่แผงกี่แผงแผงกี่วัตต์ปรับไว้เท่าไหร่ นะครับผมอันนี้เดี๋ยวจะมีคลิป แยกอธิบายอย่างละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ 708 709นี่ฮะมี 709 ให้เราปรับค่าเริ่มต้นนะครับ ค่าเริ่มต้นให้เครื่องเริ่มทำงานนะฮะ แล้วก็ไป 710 โอเคปรับค่า ratio สำหรับ single phase ค่า ratio นี้จะขึ้นอยู่กับHP ของมอเตอร์นะครับจะไม่ตรงกันดูในคู่มือนะครับ อย่างเช่น single phase 1แรงม้า ปรับที่ 0.6 1.5 แรงม้าปรับที่ 0.8 2 แรงม้าปรับที่ 0.9 3 แรงม้าปรับที่ 1.0 อะไรเงี้ยครับผมอันนี้ต้องปรับนะครับจะทำให้ มอเตอร์กินกระแสน้อยลงครับสำหรับมอเตอร์ single phase นะครับถ้ามอเตอร์ three phase ก็ไม่ต้องปรับ โอเคครับผม ก็ เป็นที่เรียบร้อยครับ อินเวอร์เตอร์ที่ กำลังยอดฮิตนะครับแล้วก็มีการ บริการอย่างดีนะครับผม เวอร์ชันนี้เนี่ยตั้งแต่ปีเครื่องนี้ใช้งานตั้งแต่ปี ปี 2000 เท่าไหร่เดี๋ยวดูดิ ประมาณปี 2014 นะครับ นี่ 2021 แล้ว 7 ปีแล้วนะครับนี่ เครื่องนี้ ก็ยังสามารถส่งมาอัพเฟิร์มแวร์ให้ได้ครับ บริษัทเขาก็อัพเฟิร์มแวร์ ได้ยังส่งได้อยู่นะครับผม ก็ ค่าอัพก็ประมาณ 1,000 บาทนะครับ อัพนะฮะอัพเฟิร์มแวร์ประมาณ 1,000 1,000 1,000 อะไรครับ ประมาณนั้นนะฮะ 1,070 บาทอะไรประมาณนี้ นะครับผม ครับ ท่านใดอยาก มีเวอร์ชั่นเก่าๆ ที่ ไม่ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานก็สามารถถอด แล้วส่งไปที่บริษัท Novem ได้นะครับ แล้วส่งไปนะเราสอบถามเขาว่าเวอร์ชันนี้สามารถอัปเกรดได้ไหม อัพได้ไม่ได้ อัพ เฟิร์มแวร์แล้วต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ก็ลองสอบถามกันดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ครับผม แล้วก็ สามารถ ติดตามคลิปต่อๆไปได้นะครับผมครับ ครับ สวัสดีครับ